พวกเกรียนๆแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมวันนี้ผมจะมาบอกข่าวดีนะครับใครที่ยังไม่ได้รับ skin ของ Volkath นะครับตอนนี้กิจกรรมได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมาอัปเดต skin ใหม่ด้วยแล้วก็ skin ฟรีด้วยนะครับผมทางนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
วันนี้ผมขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ
โอเคนะครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้น่าจะลงเป็นคลิปที่สองนะทุกคนที่รีบมาไม่ใช่อะไรทุกคนเพราะว่ากิจกรรมนะครับมันกลับมาแล้วนะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้กันนะครับผมและที่สำคัญเนาะตอนช่วงบ่ายๆเนาะผมได้ลงคลิปเล่นไปนะทุกคนเออก็อยากให้เพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้เนาะไปให้กำลังใจกันได้ไปช่วยดูไปช่วยกดไลค์คอมเมนต์กันหน่อยนะทุกคนเออผมก็ตั้งใจทำเต็มที่นะครับยังไงฝากไปให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมโอเค ตอนนี้นะครับที่ผมอัดอยู่เนาะประมาณเกือบห้าโมงนะทุกคนแต่ว่าไม่รู้กิจกรรมอ่ะมันอัปเดตเข้ามาตอนไหนแล้วนะครับผมนะก็คือตอนแรกผมก็เลื่อน TikTok ไปเล่นๆแหละทุกคนแล้วแบบเออไปเห็นคลิปหนึ่งเขาบอกว่าอะไรการทำคลิปด่าไปทำให้เจียมเอากลับมานะครับสรุปคือไอ้กิจกรรมเนี้ยมันกลับมาเว้ยทุกคนเนี่ยกิจกรรมคืนชีพมังกรนะครับผมนะหรือว่ากิจกรรมมังกรแห่งแสงของเรานั่นเองนะครับที่เป็น skin ของ Volkath เนาะตัวเนี้ยทุกคนมีดราม่าเยอะมากๆนะครับโดยชนะโดยเฉพาะผมเนาะก็คือขนาดผมเป็นคนทำกิจกรรมผมก็ยังไม่ได้เลยนะครับกิจกรรมนี้นะครับก็กลับมาครั้งนี้นะครับก็ได้พลังงานไปก่อนเลยนะครับสองร้อยพลังงานเนาะแต่ว่ากิจกรรมนะครับจะหมดในวันที่สิบสามนะทุกคนก็อีกประมาณแปดวันนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นเลยแล้วกันนะครับขอให้มันออกง่ายกว่าเดิมเลยแล้วกันขอให้มันไม่เป็นรูปไข่เถอะนะเจียมนะโอเคเอ้ยได้สีเหลืองเลยเฮ้ย อย่าบอกว่าเอากลับมาแล้วมันได้มันออกง่ายกว่าเดิมหรือเปล่านะครับผมนะเพราะว่าตรงนี้ทุกคนมันมีดราม่าตรงที่ว่า skin ก็ฟรีจะทำทำไมให้มันยากขนาดนี้นะครับปกติแค่แชร์โค้ดอะมันก็จะมีจำกัดใช่ไหมแต่ว่าไอ้ตรงนี้ทุกคนคือมันต้องใช้ดวงมากๆนะครับบางคนคือแบบเหมือนผมอย่างเงี้ยขาดอันเดียวมา ครั้งก่อนในนี้ก่อนที่จะหมดกิจกรรมเนาะผมมีประมาณเกือบ ห้าร้อย หกร้อย พลังงานนะทุกคนแต่ว่าผมก็สุ่มไม่ได้นะครับเป็นรูปไข่บ้างอะไรประมาณเนี้ยทุกคนเออแต่ว่าตัวนี้นะครับเอากลับมาปุ๊บผมได้เลยเว้ยทุกคนไม่รู้ว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับขาดอันเดียวแล้วเรามาลองลุ้นดูมันได้หรือว่ามันการันตีกลายเป็นสีทองเลยหรือเปล่าเนาะเนี่ยผมไม่มั่นใจส่วนใครนะครับที่ขาดเยอะนะครับผมก็มีโค้ดพลังงานมาแจกนะครับโค้ดเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไปใส่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นรหัสสำรองของผมนั่นเองนะครับผมไม่ได้ใส่เลยนะครับสำหรับวันนี้เนาะใครที่เข้ามาดูก่อนผมก็เอาไปให้เลยแล้วกันนะครับผมนี่ก็ตามนี้นะครับผมนะส่วนใครนะครับที่มีพลังงานนะครับก็แชร์กันได้นะทุกคนเออมันต้องช่วยกันนะครับไอพลังงานเนี่ยทุกคนเราต้องใส่ของเพื่อนนะครับไม่ใช่เพื่อนใส่ของเราเนาะเพื่อนๆเข้าใจไหมเดี๋ยวผมขออธิบายอีกรอบนึงก่อนแล้วกันนะครับที่เมื่อกี้ผมแจกพลังงานไปใครที่ใส่ไปจะได้พลังงานนั่นเองนะครับส่วนตัวผมจะไม่ได้พลังงานนะก็คือเพื่อนๆแบบว่าบางคนชอบงอนทุกคนใส่ให้หน่อยใส่ให้หน่อยคนที่เขาใส่ให้เราเราไม่ได้พลังงานนะคนที่เขาใส่ให้เราคือคนนั้นจะได้พลังงานส่วนเราจะได้พลังงานยังไงเราต้องไปใส่ของคนอื่นก็คือคนไหนที่ยังไม่ได้แชร์หรือว่าแบบยังแชร์ไม่ครบอะไรเงี้ยก็จะสามารถใส่ได้นะครับก็แล้วจะแตกกันไปเนาะหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวกดรับเลยละกันนะครับผมนี่เรียบร้อยนะครับผมนะ skin Volkath นั่นเองนะครับแต่ทำไมมันไม่ขึ้นแบบนั้นวะ <laughs> ทำไมมันไม่ขึ้นแบบนั้นโอเคน่าจะไปอยู่ในเออฮีโร่แล้วนะครับผมนะ skin Volkath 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 โอเคอยู่นี่มาดูซิว่าได้หรือยังนะครับผมนะ skin Volkath นะครับผมนี่โอเคสวมใส่นะครับผมนะแสดงว่าได้ skin เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็น skin ระดับ limited นั่นเองนะครับผมนะก็ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะครับแต่คนที่เขาดราม่ากันเพราะว่าบางคนเนาะเขามีแบบ top เซิร์ฟเกี่ยวกับพวก skin อะไรประมาณเนี้ยก็คือแบบขาดคนขาด skin นี้ไปก็เลยทำให้แบบเออไม่ได้เป็น top เซิร์ฟนะครับผมนะเพราะว่า skin เนี่ยมันต้องใช้ดวงตอนแรกแต่ว่าเอากลับมาครั้งนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับใครดูคลิปนี้จบแล้วนะครับก็รีบไปทำนะทุกคนระยะเวลามีอยู่เยอะอยู่พอสมควรนะครับแปดวันแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าจะออกง่ายขึ้นมากๆนะครับผมนะโอเคสำหรับกิจกรรมตรงนี้เนาะโอเคสำหรับกิจกรรมตรงนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมนะวันนี้มีกล่องเข้ามานะทุกคนที่เป็นกล่องเทลนัสกับกล่องยอนนั่นเองนะครับผมนะก็เหมือนเดิมนะครับก็ชอบสุ่มนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาตามหากันหน่อยละกันคือผมอยากได้ยอนยานะยอนมันจะคุ้มกว่านะทุกคนเพราะว่าผมไม่มีอยู่สอง skin เลยนะครับเป็น skin นี่ Winner Party กับเออ skin ของเออเนี่ยตัวเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นคณิตศาสตร์อะไรประมาณนี้ทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันแล้วกันนะครับผมนะผมจะเอาแค่ยี่สิบห้ากล่องพอนะทุกคนโอเคได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับผมแต่ว่าอยากให้มันได้นั่นเองนะครับมาเพื่อนๆคอมเมนต์ก่อนแล้วกันนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับผมนะอัตราการ drop เนาะอยู่ที่ สองจุดแปดหนึ่ง นะครับอันนี้คือจะได้ skin ถาวรนะครับชิ้นส่วนฮีโร่หรือ skin นะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพชรอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมนะผมจะเปิดทีเดียวยี่สิบห้ากล่องเลยนะคอมเมนต์ก่อนครับผมได้บอกได้ไม่ได้บอกไม่ได้นะครับคอมเมนต์เสร็จแล้วใช่ไหมกดติดตามให้ผมหรือยังนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคสาม สอง หนึ่งไปครับผมขอหนึ่ง skin พอ ขอหนึ่ง skin ครับผม จี เอ็ม เฮ้ยมาไหมโอ้โหไม่มาเอ้ยหรือเมื่อมันจะได้แต่ว่าผมได้ตัวซ้ำมาหรือเปล่านะทุกคนสำหรับไอ้สองอันเนี้ยรู้สึกว่าเหมือนจะได้นะทุกคนแต่ว่าได้ตัวซ้ำนะครับเพราะว่ายอนนะผมก็มีหลาย skin แล้วเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะที่ผมมีเนาะก็เนี่ยผมมีสอง skin เอ้ยสาม skin นี้แล้วนะครับผมนะคือยังไม่มีสอง skin โหไม่ไหวว่ะทุกคนขออีกสักทีนึงดิปับ <laughs> โอ้ยโอเคไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วผมขออีกสักยี่สิบกล่องแล้วกันนะทุกคนนะโอเคนะยี่สิบกล่องนะครับผมนะโหคือจะสุ่มเกือบห้าสิบกล่องแล้วว่ะทุกคน <laughs> โอเคไม่เป็นไรทุกคนขอให้มันออกแล้วกันนะครับยี่สิบกล่องนี้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับได้บอกได้ไม่ได้บอกไม่ได้ไปครับผมโอ้เมื่อกี้เห็นชิ้นส่วนฮีโร่ขึ้นมาใจคอไม่ค่อยดีเลยฮะปาบโอ้โหเรียบร้อยนะครับครั้งนี้ไม่มีเลยนะครับแสดงว่าไอ้กล่องไอ้ยี่สิบห้ากล่องแรกที่ผมสุ่มไปคือผมได้สอง skin นะแต่ว่าสอง skin นั้นอ่ะผมมีแล้วนะครับใครที่มียอนน้อยๆ skin น้อยๆนะครับก็ลองไปสุ่มได้นะครับเพื่อนๆอาจจะได้ตัวที่ดีกว่าผมก็ได้เนาะอันนั้นมันอาจจะสุ่ม drop นั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้นั่นเองต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตพวก skin ฟรีที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาเนาะถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับผมไปกันเลยโอเคนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Garena เซิร์ฟจีนกันเหมือนเดิมนะครับผมนะก็เนี่ยตอนนี้ทุกคนมีอัปเดตกิจกรรมมาใหม่นะครับผมนะก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะจะเป็น skin ของยีน่าตัวแรกนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานี่ coming soon น่าจะมาแล้วทุกคนนี่ตำนานมีไว้ว่าสมาชิกคนแรกของกองร้อยสตรีกำลังจะตีโอ้โหดูเขาแปลเธอคือสติของดาวราศีเมถุนเปลวไฟโอ้โหชื่อมันดูสุดยอดจังวะทุกคนอันนี้น่าจะเป็น skin ของยีน่าแน่นอนนะครับผมนะสำหรับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ skin ตัวนี้นะเพื่อนๆสังเกตตรงรูปตายไหมมันจะเป็นเอ่ออาวุธของยีน่าแน่นอนนะครับเหมือนตอนแรกที่ผมไปดูในเพจมาเนาะน่าจะเปิดขายนะทุกคนแต่ว่าของไทยไม่รู้ว่าจะเปิดขายเท่าไหร่นะครับแต่ว่าของเออเซิร์ฟนอกนะครับบอกมาแล้วนะครับก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนั่นเองนะครับของไทยก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงครับแล้วก็นี่นะครับผมนะก็คือ skin ใหม่นะครับผมนะของฟีนิกซ์นั่นเองนะครับผมนะเป็นเพียงแค่ login เช็คอินก็ได้รับฟรีแล้วนะครับก็คล้ายๆกับกิจกรรมของฟอร์เรนนะทุกคนเออจำได้ไหมฟอร์เรนสีขาวๆนะครับ skin นี้น่าจะอารมณ์มาคล้ายๆกันนะครับก็ login สิบวันรับ skin ไปฟรีๆถาวรเลยนะครับ skin นี้ก็เป็น skin ระดับ limited นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวเต็มกันดีกว่านะว่าจะสวยขนาดไหน เป็นไงทุกคนก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมนะสำหรับเออ skin ของฟินิกนั่นเองนะครับผมนะอันนี้น่าจะแจกฟรีแน่นอนนะครับแต่ว่าไม่รู้จะมาตอนไหนเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวผมบอกอีกรอบนึงแล้วกันนะครับโอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะส่วนใครที่ยังไม่ได้พลังงานนะครับนะก็อยากให้ผมเอาโค้ดมาแจกอีกหรือว่าให้ผมหาแบบพวกพลังงานหรือว่าโค้ดต่างๆเนี่ยมาให้นะครับผมนะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปหามาให้นั่นเองนะครับผมนะก็คอมเมนต์กันได้เนาะก็รีบมาทำคลิปบอกเท่าที่จะทำได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมใครดูคลิปจนจบบ้างก็ คอมเมนต์บอกผมให้ผมชื่นใจกันด้วยเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon. Focus on yourself first.